สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะไอก็จะมาแชร์เทคนิคการเพิ่มแอดมินเข้าไปในเพจ Facebook ของเรานะคะ ในกรณีที่เรานะคะอาจจะขายของปังตอบแชทลูกค้าไม่ไหวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะเข้าไปที่ Facebook ส่วนตัวของเรานะคะ แล้วก็เปลี่ยนโปรไฟล์ของเรานะคะ เข้าไปที่เพจ Facebook ของเราได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เปลี่ยนเป็นแดชบอร์ดมืออาชีพนะคะ จากนั้นนะคะให้เลื่อนลงมา จะเห็นคำว่าสิทธิ์การเข้าถึงนะคะ ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เลื่อนลงมาทางด้านขวามือเราจะเห็นตรงคำว่าเพิ่มใหม่นะคะ เราก็คลิกเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดถัดไปนะคะ แล้วเราก็ใส่ชื่อเพื่อนของเรานะคะ เรากับเพื่อนต้องเป็นเพื่อน Facebook กันก่อนนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คลิกชื่อไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะถามเราว่าสิทธิ์การเข้าถึง Facebook เนี่ยอนุญาตให้เขาทำอะไรได้บ้างนะคะ มันก็จะมีขึ้นบอกหมดเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราอนุญาตหมดเราก็กดเปิดนะคะ เขาสามารถตอบแชทลูกค้าได้ แล้วก็ยิงแอดโฆษณาได้ และที่สำคัญถ้าหากว่าเขาไม่พอใจเรา เขาสามารถปิดเพจเราได้นะคะ อันนี้ก็ต้องมีความไว้ใจในระดับหนึ่งถ้าหากว่าเรากดให้สิทธิ์ทุกอย่างนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราให้แค่แบบว่ามาเป็นแอดมินช่วยตอบเพจให้นะคะ ก็อันนี้ก็กดปิดไปนะคะ แล้วก็ให้สิทธิ์การเข้าถึงนะคะ ทีนี้ ตรงนี้นะคะ รหัสผ่านเราก็ใส่รหัสผ่าน Facebook ของเราได้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้เรากดยืนยันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ข้อความก็จะขึ้นไปแจ้งเตือนที่ Facebook ของเขานะคะ แล้วก็ให้เขานะคะกดยอมรับ พอเขากดยอมรับเสร็จปุ๊บนะคะ ชื่อเขาก็จะมาขึ้นตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือว่ามันมีข้อดีตรงที่ถ้าสมมติว่าFacebook ของเราถูกปิดใช่ไหมคะ เพจของเราเนี่ยมันก็ยังจะมีแอดมินคนอื่นเนี่ยที่เขาสามารถเข้าได้นะคะ แล้วเราก็ไปสร้าง Facebook ใหม่แล้วก็ให้เขาดึงเข้ามานะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราดูแลคนเดียวใช่ไหม แล้วทีนี้ Facebook ของเราถูกปิดเนี่ยเราก็เข้าเพจของเราไม่ได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะ เห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย